อ้อยไม่เอา
อืมอืมอืม
ไม่เอาพอแล้ว
อืม ฉลองความสด ตัวแทน ผู้ใดร้านเปรียวนี่บ่
ใช่
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
มึงเสร็จโกร ซิดจังสิให้มันให้ลูกกอกมันลันยกขึ้นละอักจังสิ ยกขึ้นอัก
อ้า
เออ
แถวลูกแถวละน้อง
ไม่โดนมันโดนให้มันเป็นลูกกิ่งไหลเอา คำคำเดี๋ยวเราค่อยไปสมอย่างนี้เดี๋ยวเราจะ
ด่าเดี๋ยวพวกนี้การรับน้อง
เอา
คนละพันเป็นปะ
ฮะ
คนละพัน
คนละหนึ่งพันเพราะว่าเราจะซื้ออาหารทะเลไปเสร็จแล้วทีนี้ ตรงส่วนนั้นเราจะสั่งอาหารต้มยำเพิ่มกับข้าวเพิ่มที่เหลือเราจะเฉลี่ยคืนตอนนี้เอาอยู่คนละหนึ่งใบ
เป็นไงครับเป็นไงครับ เอาน้ำเปล่าให้น้องชายหน่อย
เออ
โอน
ฮะ
โอนได้ไหมโอนเข้า
เอารวมรวมมาเดี๋ยวไปกดเนี่ยเดี๋ยวไปกดตู้นั้น้มี
คน เอ ยคน
ไปกดรวมมาเสร็จแล้วเราก็จะไปซื้ออาหารทะเลรวมกันอยากกินอะไรเราไปจิ้มกันช่วยกันแต่ว่าอย่าเอาพะโลเอาสักคนละอย่างอย่างละสี่กิโลสามกิโลเนาะ กุ้งแต่ว่าใครจะนอนเพราะว่ามันมีที่พักอยู่ในนู่นอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้าเลยไหม
ก็ก็ไม่ไม่ที่นู่นมันมีเออเดินตรงนี้ก็มีเดี๋ยว อาหารที่ต้องซื้อมีกุ้งปลาหมึกหอย
ซื้อไม่เป็นอ่ะ
ปูไม่ไม่เดี๋ยวจัดให้
เออ
จะเอาปูได้ไหมแต่ปูเนี่ยอ่าเราไปนึ่งที่นู่นมันจะช้ามันกินยากเอากุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยดีกว่า
เอ๊ะเปิดรถยังลูก